สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ เป็นผู้มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอผู้มาดูแลในรายการก็มาแล้ว นะครับ มาแล้วนะครับสำหรับท่านอาจารย์โอผู้มาดูแลในรายการ ท่านก็มาดูแลในรายการแล้วหลายรอบ
แล้วอาจารย์ท๊อปล่ะอาจารย์ท๊อปอ่ะ
นะ ท่านอาจารย์โอ
อย่าลืมไหว้ครูนะ
โอพระมปฏิปายตเตียมเตียมพระมปฏิปายตเตียมเตียมพระมปฏิปายะ โดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานก็มาแล้วเหมือนเดิมนะ ท่านก็มาดูแลรายการเพจ ซึ่งเพจนี้เป็นเพจเก่าแก่ อยู่มานานหลายปี
เกือบ10 ปีละ
นะ กดแชร์ออกไป
ยอดวิวไม่เท่าไหร่เองค่ะไม่ใช่คนดัง
คนละ 9,000
ใครเข้ามาแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้
แชร์แล้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
อย่าพูดเสียสมาธิสิ ทำไม่ได้แชร์เข้ากลุ่มนี้ค่ะ
ไม่เคยแชร์เข้าไปเลย
ดีละ
กดแชร์ออกไปครับ มาครับกดแชร์ออกไปครับ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
กดแชร์ออกไปนะครับนะกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับ
ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเพียงแค่3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะใครอยากดูดวง การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะดูได้นะคะ
ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 092 592 9261 ID LINE โอสิริ15
และสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวสำหรับไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ
อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะแชร์ออกไปครับจนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับนะกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์กันไปเองนะครับ
ใครก็ได้นะคะอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะคุณลูกน้ำสวัสดีค่ะ คุณปิ๊งมณีจันทร์สวัสดีค่ะ คุณลูกน้ำต้องแชร์ก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดออกไปให้ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะรูปลูกโลกนะคะหรือถ้าไม่รู้จะแชร์ไปที่ไหนนะคะแชร์เข้ากลุ่มไพ่ยิปซีกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มไพ่ยิปซีนะคะกลุ่มบารมีเทวะกลุ่มชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ3กลุ่มนี้อาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปเป็นแอดมินเองนะคะ
มา
แชร์แล้วค่ะคุณน้ำนะคะ25ย่าง26ความรักโสดปีนี้จะเป็นยังไงบ้างคะดู3วันค่ะ
ดู3วันนี้
แฟนเก่าจะกลับมานะคะ
นะเฉพาะ3วันนี้นะครับ
หรือเพื่อนเก่าจะกลับมาเป็นแฟนกับเราอะไรอย่างนี้ มีการ
เราดูแค่3วันนะครับ
ดู3วันนี้เท่านั้นนะ
เม
คุณเปรี้ยวต้องแชร์ก่อนนะคะ
ข้ามไปเลยครับ
คุณเมย์ยอดขายออนไลน์จะปังไหมคะ
ไม่แน่ยังไม่แน่นอนครับ
เข้ามาออกไป
3วันนี้ครับมันเป็นหมุน
เงินหมุน แล้วก็เหมือนแบบเขามีคนติดต่อเข้ามานะคะมีคนติดต่อเข้ามา
มีเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่ามันไม่ได้เยอะมากสักทีเดียวมันหมุนนะเอามา
แชร์แล้วค่ะปิ๊ง พี่เพนเขาคิดยังไงถึงได้มากดถูกใจเพจหนู
เขาเห็นว่าเรามีเงินมีทองที่จะให้เขาพึ่งพิงอาศัยได้เขาถึงมากด
ไพ่คิงถือเหรียญนะคะไพ่แบบมันเหมือนว่า
เรา
เขามองว่าเราอาจจะดูดีมีชาติตระกูลฐานะอะไรอย่างเงี้ยรวย
อาจจะแบบเลี้ยงดูเขาได้อะเขาเห็นว่าอย่างนั้นนะว่าเราอาจน่าจะเลี้ยงดูเขาได้นะ เลี้ยงดูเป็นเสียอะไรอย่างเงี้ยนะ
หรือเขาจะไปคะคุณเมย์
ไม่หรอกไม่ได้เปย์เขาจะเลี้ยงดูเขาได้ไม่มีผู้แชร์ถือว่าสละสิทธิ์ในการถามไปนะครับ
แต่คุณปิ๊งมณีจันทร์คุณปิ๊งมณีจันทร์ยังไม่ได้รับคำตอบอีกเหรอคะ
กดแชร์นะครับนะกดแชร์ออกไป
คุณเมย์ยอดขายจะปังไหมตอบไปแล้วใช่ไหม แชร์แล้วปิ๊งพี่เพนเขาคิดยังไงตอบไปแล้วนะคะ
ตอบไปแล้วครับ
แชร์ค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวยังไม่ได้แชร์ค่ะ อนาคตจะเป็นยังไงบ้างคะเราดู3 วันเท่านั้นนะคะถามมาเจาะเรื่องเลยนะคะ เรื่องอะไรการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาครอบคลุมระยะเวลา3 วันนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3 วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3 วันเท่านั้นนะคะ อายความรักเป็นยังไงบ้างคะโสดค่ะ
ความรักเป็นอย่างไร ก็
โสด
มีคนมาคุยเรื่อยๆ
รู้สึกว่ามีคนเข้ามา2 คนนะคะคุณเหมือนจะ ต้องเลือกเอาสักคนหนึ่งหรือว่าคุณอาจจะไม่เลือกก็ได้อะแล้วแต่ มันเหมือนกับว่าไพ่แบบมี2 คน
นะมาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,000
มี2 คนที่สนใจคุณอยู่หรือว่าคุณอาจจะแบบว่าดูอยู่หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามโดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานไม่มีผู้แชร์นี่นะ15นี่ถามไปเรื่อยๆงั้นนะ
เปรี้ยวจ๋า เปรี้ยวเอาเรื่องเดียวนะคะแล้วก็เปรี้ยวต้องแชร์ก่อนนะคะเปรี้ยว กดแชร์ตั้งค่าความเป็นส่วนตัวเป็นสาธารณะรูปโลกนะคะ ขอบคุณค่ะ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  เปรี้ยวแชร์ก่อนนะคะ15อนาคตเป็นยังไงคะเรื่องเงิน ดู3 วันนะคะ
บอกให้กดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อประมาณ 9,999 รอบแล้ว นะคือถ้าเป็นคนไทยน่าจะอ่านภาษาไทยออกนะครับนะไม่ยากหรอกนะ นะ จะกดแชร์จนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับไม่ใช่โดดถามอย่างเดียวนะ เข้าใจไหม
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
<laughs> กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ
อ่านหนังสือสิ อ่านหนังสืออะไรวะคุณท็อป
ก็ให้อ่าน
แต่การเงินค่ะแต่แชร์แล้วนะคะ การเงิน
ไม่ค่อยดีครับ
โอ้โห
นะ3 วันนี้ไม่ค่อยดีจริงๆครับ
เหมือนกับคุณเครียดเรื่องเงินนะ
ควร ไปสวดพระคาถาเงินล้านหน่อยอาจารย์โอสวดให้ฟังเซ
สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยขาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม วิเจพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะเวรพโยระโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวาหงสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอค่ะ
ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
คือเราจำหน่ายเทวรูปเสริมเป็นมงคลนะครับนะเอาไว้เสริมดวงด้านการเงินโดยตรง หลายๆคนนะที่ทำการค้าเนี่ยแล้วบอกว่าค้าขายไม่ดีเนี่ยมาถามเรามากมายเราเลยจัดให้ทำขึ้นมาเพื่อที่จะให้เสริม มงคลด้านการเงินการทองหาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นการ ดวงเฮงอย่างเดียวไม่พอจะต้องมีของเสริมดวงครับถึงจะอยู่รอดปลอดภัยไม่งั้นไปไม่รอดนะครับนะและผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับและท่านอาจารย์โอที่ Facebook โอ้
ค่ะ
สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15
เครื่องรางของขลังที่แนะนำนะคะก็จะมีพระที่อาจารย์บูชาเองด้วยนะคะก็จะมีให้เช่าบูชา
มีเทพด้วยนะครับนะ
มีทั้งเหรียญทำน้ำมนต์นะคะเหรียญนี้นะคะสี่เหลี่ยม เหรียญยันกรอบเพชรเขาตรงกลางนี้นะคะสีจะเป็นกลมๆนะคะแล้วก็เหรียญเศรษฐีนะคะเอาไว้สวดกับคาถาเงินล้านที่สวดได้ฟังเมื่อกี้ค่ะ
นางกวักเราก็มีนะครับนางกวักก็มีพระฤาษีก็มีมันอยู่ที่ว่าใครศรัทธาอะไรก็มาติดต่อสอบถามเราหลังไมค์แล้วค่อยมาบูชาได้เพราะว่าผมบอกได้เลยว่ายุคโควิดอย่างเงี้ยถ้าคุณไม่อาศัยบารมีเทพองค์ใดองค์หนึ่งหรือว่าพระองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ยสถานการณ์มันก็ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับสภาวะเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้นะ
ค่ะ แล้วก็ผู้ที่ทำกิจการนะคะ ค้าขายเนี่ยขยันอย่างเดียวไม่พอนะคะต้องดวงเฮงด้วยนะคะ
และต้องมีวัตถุมงคลด้านเทพเสริมดวงด้วยนะครับมาและหนึ่งคน
ใช่ เอาไว้แบบ เรียกลูกค้าเข้าร้าน
ไม่มีผู้แชร์ครับนะมีละนี่
นาเดียแฟนชื่อดีมจริงจังกับเราไหมคะ
เดี๋ยวดูให้นะไพ่บอกว่าไม่ค่อยดีครับมันเหมือนเครียดอะเราเครียดเกินไปอะนะ
ใครก็บอกว่าเราเครียด อย่าไปเครียดจริงไอ อย่าไปเครียดอะไรกับเขาเยอะเพราะว่ามันจะทำให้ตัวคุณเองไม่มีความสุขเองนะคะ
มามีคนถามเข้ามาอีก
คือคนที่จะเป็นแฟนเราหรืออะไรเงี้ย ถ้าใช่ก็จะเป็นของเราเนี่ยแหละค่ะ
ดูแค่3 วันนะครับ
เมื่อไหร่จะสมหวังเรื่องความรักคะรุ้ง ดู3 วันยังไม่สมหวังนะคะ
นะ3 วันนี้นะครับยังไม่สมหวังครับความรักยังนิ่ง นิ่งใช่สี่ดาบนิ่งโอ้แบบสนิทเลย
ลองสวดมนต์ขอพรดูนะ
นะมาเช่าบูชาวัตถุมงคลอินมหาเสน่ห์ไปก็ได้นะครับอ่ะไหนชื่ออะไรเข้ามาสิ
เขาไม่มีผู้แชร์แล้วเปล่าอ่ะเนี่ยไม่มีอ่ะ
การ อ๋อการไม่มีผู้แชร์ครับบอกให้แชร์นะครับนะ
สสิการนะคะอ่ะ
ไม่มีผู้แชร์
ฝัน
ฝันไม่ดูครับเรื่องฝันไม่เกี่ยวกับเราครับมาดูด้านหลังครับเพียง 999
ว่าตัวเองใส่แหวนทอง2 วงจะบอกอะไรคะช่วยดูให้หน่อย
ไม่ดูครับนะไม่ผมไม่ดูเอาล่ะเวลาก็หมดลงแล้วด้วย
อยากรู้นะคะส่วนตัวมีค่าครูค่ะไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสื่อเทพสื่อวิญญาณสื่อเจ้ากรรมนายเวรสื่อเจ้าที่เจ้าทางระลึกชาตินะคะดูได้นะคะ อาจารย์ท็อปค่ะ
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูระหน้าทองสาริกาเน้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเทพเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
ตามนี้ครับอ่ะไป มาไหนดูดิชื่ออะไร
คุณเบสมีโอกาสจะได้กลับไปคบพยาบาลเด็กอีกไหมคะเขาจะติดต่อมาไหมเพศเดียวกัน
ไม่ธรรมดานะครับนะ
มา มีโอกาสกลับไปคบพยาบาลเด็กอีกไหม
รู้สึกไอ เดี๋ยวดูให้เขาไม่มีคือเขายังไม่ได้แบบมีความรู้สึกว่าจะมาสนใจอะไรเราในเวลานี้นะไพ่มัน
มันไม่มีโอกาสเพราะว่า
3 วันนี้นะ3 วันนี้นะ
เหมือนบางคนที่แบบตั้งใจทำงานแบบอย่างเดียวเลยแล้วไม่
เขาไม่ได้ใส่ใจอะไรเราอะนะพูดตรงๆนะไม่โกหกนะแล้วไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ต้องพูดตรงๆนะ
ให้มันบอกว่าเขาตั้งใจทำงานมากค่ะ
แต่ถ้าคุณอยาก
เขาจะสร้างเนื้อสร้างตัว
ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาคุณก็ต้องบูชานะครับนะปู่เจ้าสมิงพราย นะติดต่อสอบถามเช่าบูชาหลังไมค์กันได้นะครับเจ้าแห่งเสน่ห์ เมตตา มหานิยมใน
สายขาว
ลิลิตพระลอนะครับนะไปดูได้นะครับนะไปดูตำนานในลิลิตพระลอได้
ตำนานลิลิตพระลอนเนี่ยสร้างจากเรื่องจริง
เรื่องจริงนะครับนะเอาละเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
ค่ะก็ขอบคุณคุณเบสด้วยนะคะสองกลุ่มเลยนะคะ
ไปแล้วนะครับนะโดยท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานนะ